โอ้ยกลิ่นตัวหอมจังเลย เดี๋ยวพี่ยกของเสร็จเดี๋ยวพี่จะยกหนูนะ
เราก็จะมาให้เขาเล่นเกมทายว่าสิ่งของต่างๆที่เราเตรียมมาเนี่ยเป็นของเพื่อนๆเป็นของน็อตเนี่ยพี่แปนเนี่ยจะรู้แล้วก็ทายถูกไหมว่าอันไหนเป็นของน็อต
อันนี้ใช่ ผมว่าใช่กลิ่นอันเนี้ยกลิ่นของน็อตน็อตจะหอมแบบเซ็กซี่ ยั่วยวน
อืม
หยิวหยิวสยิวสยิวเป็นไรอ่ะ
อ้าวก็จะเซ็กซี่ไงเขาหอมติดทนนาน สิบสอง ชั่วโมง เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีแบบ encapsulation ที่เป็นแบบเทคโนโลยีที่ทำให้มันหอมติดทนนาน ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำหอมแพงๆเลย หอมนานกว่าน้ำหอมแพงบางตัว ซื้อได้ที่ไหนคะโย
เซเว่นอีเลเว่นค่ะ ทุกสาขา
ราคาเพียงแค่ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
กลิ่นตัวหอมมากเลยหนู หนู พี่ไม่ไหวแล้ว
ออกแรงหน่อยสิอย่าเพิ่งออกแรงมากกว่านี้อีกเอาอีก
เออ เออ อ่า
เอาอีกเออ
หนู
ยังไม่ขยับไปไหนเลย
โอ้โห อะไรเนี่ย